มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตำรวจจ่อขอศาลถอนประกันตัวนักเคลื่อนไหว บีบแตรป่วนรถขบวนเสด็จ วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจตรีสมควร พึ่งทรัพย์ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ให้ข้อมูลในกรณีที่มีนักเคลื่อนไหวทางการเมืองสองคนแสดงความไม่เหมาะสม ต่อขบวนเสด็จของกรมสมเด็จพระเทพ ขณะที่ขบวนกำลังแล่นผ่านทางด่วน โดยพลตำรวจตรีสมควรกล่าวว่าช่วงที่เกิดเหตุขบวนเสด็จนั้น ไม่ได้มีการปิดถนนแต่อย่างใด โดยมีรถนำขบวน ปิดหัวปิดท้ายเท่านั้น ซึ่งประชาชนก็สามารถใช้ทางได้ตามปกติ แต่ผู้ก่อเหตุได้บีบแตรยาวขณะที่ขบวนเสด็จแล่นผ่าน พร้อมพยายามจะขับแซงรถขบวนตำรวจปิดท้าย ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องดำเนินการตามมาตรการใช้รถขวางตามยุทธวิธี พลตำรวจตรีสมควรกล่าวว่าจากการสืบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุทั้งสองคนนี้ หนึ่งในผู้ก่อเหตุคือตะวัน ผู้ต้องหาในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และอีกหนึ่งคนเป็นแนวร่วม โดยตำรวจได้เข้าแจ้งความที่สน.ดินแดงแล้ว ในข้อหาสร้างความเดือดร้อนรำคาญเนื่องจากไม่เข้าข่ายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นครอบคลุมในหลวงพระราชินีและรัชทายาท นอกจากนี้ยังได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรวบรวมเหตุการณ์ในพื้นที่ต่างๆ ที่ผู้ก่อเหตุได้ทำผิดกฎหมายเกี่ยวข้องกับสถาบัน เพื่อยื่นต่อศาลเพื่อให้มีคำสั่งเพิกถอนการประกันตัว เนื่องจากเป็นการกระทำผิดตามคำสั่งศาลที่กำหนดเงื่อนไข ห้ามมิให้กระทำการใดๆที่สร้างความเดือดร้อน หรือก่อความวุ่นวายกระทบต่อสถาบัน ตำรวจจ่อขอศาลถอนประกันตัวนักเคลื่อนไหว บีบแตรป่วนรถขบวนสมเด็จพระเทพ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนี้ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ